ใหม่ดาวิกาเปิดใจเคลียร์ดราม่ากลายเป็นกระแสวิจารณ์สนั่นโลกโซเชียลเมื่อนางเอกคนดังใหม่ดาวิกา ปล่อยคลิปที่ชวนเพื่อนดาราแก๊งมอม้าอย่างมากกี้ราศี มิวนิษฐา มิ้นท์ชลิดา มานั่งเมาส์ในรายการ YouTube เพื่อนใหม่ พูดถึงเรื่องราวของใครคนหนึ่งในวงการบันเทิงกับประเด็นโดนกันซีนทำให้มีชาวเน็ตไปขุดคลิปเก่าในงานอีเวนต์หนึ่งที่มีแก๊งมอม้าร่วมงาน แต่ในงานมีสาวเบลล่าราณีด้วย จนหลายคนโยงว่าอาจหมายถึงสาวเบลล่าหรือไม่ จนนางเอกเจ้าของรายการต้องออกมาโพสต์ขอโทษและขอรับผิดอยู่เพียงผู้เดียว วอนหยุดโยงและหยุดคิดกันไปเอง ซึ่งล่าสุดใหม่ได้เปิดใจครั้งแรกถึงเรื่องราวของแก๊งนางเอกมอ ที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าช่องของดาวิกาแชนแนลเป็นช่องของเราเองทำคอนเทนต์จริงจังทำมา 3 เทปและเทปล่าสุดมีกระแสดราม่าเกิดขึ้น แต่คำถามที่ sensitive มี 2 คำถาม วันที่เรารู้ว่ามีกระแสเราไม่นิ่งนอนใจ สิ่งที่ผิดคือผิด มันคือบทเรียนในการใช้ชีวิต ในการคิดคอนเทนต์ขึ้นมา ถ้าไม่ดีก็อยากขอโทษทุกคนจริงๆ ขอโทษในสิ่งที่ไปกระทบกระเทือนจิตใจของใครหลายคน ขอโทษที่ทำออกมาไม่รอบคอบพอ ขอประกาศยุติในการทำรายการเพื่อนใหม่ เพราะจะหาคอนเทนต์อย่างอื่นทำแทน EP นี้จะเป็น EP สุดท้าย จะเอาสิ่งเหล่านี้ไปปรับปรุง และตั้งแต่มีกระแสใหม่เข้มแข็งเยอะขึ้นมาก มีกระทบจิตใจมาก แต่เราค่อนข้างเข้มแข็ง เครียดก็มีคนรอบข้างมาอยู่ด้วย อยากขอบคุณท่ามกลางเสียงด่าเสียงติที่ใช้อารมณ์ ไม่เห็นแฟนคลับ คนที่รักเราอยู่ข้างเราอยู่ที่ติเพื่อก่อขอบคุณจากใจจริงๆ การเสพโซเชียลคอมเมนต์แรงๆ เราอาจจะดูลืมคนที่อยู่ข้างๆ ขอบคุณมากๆ เชื่อว่ามันจะไม่ใช่ความผิดพลาดในครั้งสุดท้าย แต่เราแค่ยอมรับมันพร้อมแก้ไขส่วนที่เราไม่รักเรา แล้วเดี๋ยวเราจะทำให้รักเหมือนเดิมให้ได้ค่ะ